ทีมงานคอดฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับมาตามกันต่อครับคดีโจรมาเลเซียบุกเดี่ยวควงปืนชิงทองร้านทองห้างทองไทยอุดมสองแถวตลาดพลาซ่าใจกลางเมืองหาดใหญ่เมื่อช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ครับกวาดทองไปสี่ถาดราวๆหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทครับกว่าเจ็ดล้านตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้ตำรวจกำลังตามล่าตัวกันทั้งวันทั้งคืนแทบไม่ได้นอนกันเลยครับเริ่มมาตั้งแต่เช้านี้เลยครับ แปดโมงทางตำรวจได้ประชุมทั้งฝ่ายสืบสวนสอบสวนมากันหมดเลยครับทั้งสืบจังหวัดสืบภาคเก้าสืบหาดใหญ่และก็ตำรวจกองปราบเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนี้และเบาะแสทุกอย่างที่ได้มาคือตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับว่ายังอยู่ในพื้นที่หาดใหญ่หรือว่าไปสะเดาหรือว่าจะออกไปมาเลเซียแล้วแต่ว่าถ้าจะออกไปมาเลนี่น่าจะยากกว่าอยู่ในไทยครับเพราะว่าที่มาเลเขาก็ตามล่าตัวกันอยู่เพราะหลังจากที่ออกจากเรือนจำมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนปี หกหก ในคดีชิงทรัพย์ร้านทองหาดใหญ่เมื่อปี หกสิบ ก็ถูกผลักดันกลับมาเลเซียแต่ว่าน่าจะอยู่ไม่ได้ครับอยู่ยากเพราะว่าคดีเยอะเคยปล้นร้านทองที่เมืองบัตเตอร์เวิร์ดมาเลเซียเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนครับได้ไปกว่า ห้าสิบ ล้านดูท่าแล้วน่าจะยังอยู่ในไทยนี่แหละครับตำรวจยังตามกันอยู่และในวันนี้ทางพลตำรวจเอกธนายุทธโอ้โหที่จรัสธำรงที่ปรึกษาพิเศษตรก็จะลงพื้นที่ติดตามคดีนี้ด้วยครับด้านคดีเมื่อคืนนี้นะครับศาลจังหวัดสงขลาได้ออกหมายจับโจรมาเลคนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าชัวร์แล้วในหมายจับหลายชื่อเลยครับมีทั้งนายอาวูพะหรืออุหรืออาเฮียสินเกาหรือนายอนุชาแซ่โยหรือนายยีบุญลงส่วนชื่อไทยนายอนุชาแซ่โยนะครับเป็นชื่อในบัตรประชาชนปลอมที่ซื้อมาจากชาวเขาในราคา สองแสนห้าหมื่น บาทที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ครับส่วนนี้ก็เป็นภาพวงจรปิดของนายยีบุญลงเมื่อวานนี้นะครับตอนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าหลบหนีสวมใส่ชุดนี้เลยครับเดินอยู่แถวๆตลาดกิมหยงตำรวจกำลังไล่ต่อจิ๊กซอว์เส้นทางหลบหนีอยู่ ส่วนนี้ก็เป็นภาพตอนที่ถูกตำรวจสภ.หาดใหญ่จับกุมในคดีที่ก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองห้างทองไทยยินดีสองเมื่อปี หกสิบ นะครับ คือถ้าใครพบหรือว่ารู้เบาะแสของโจรมาเลคนนี้รีบแจ้งตำรวจเลยครับเพราะว่าเป็นบุคคลอันตรายมากเลยในตอนนี้นอกจากตำรวจจะลงพื้นที่ออกติดตามไล่ล่าหาเบาะแสแล้วนะครับทางทหารกองกำลังเทพสตรีร้อยรอห้าศูนย์สองหนึ่งชุดเฝ้าตรวจชายแดน สี่สามศูนย์สาม สี่สามศูนย์สี่ และจัดกำลังออกลาดตระเวนตามช่องทางธรรมชาติทั้งชายแดนไทยมาเลเซียด้านอำเภอสะเดาและก็ที่ตำบลปาดังเบซาครับเพื่อป้องกันคนร้ายหลบหนีออกนอกประเทศทุกฝ่ายร่วมมือกันหมดครับเพื่อที่จะจับกุมโจรมาเลคนนี้โดยเร็วที่สุดส่วนบรรยากาศที่ร้านทองห้างทองไทยรุมสองวันนี้นะครับยังคงปิดอยู่นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อเช้านี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้มารอดูครับว่าจะตามจับได้ไหมถ้ายอมก็จับเป็นถ้าสู้ก็จับตายเอาไว้ไม่ได้แล้วครับอันตรายจริงๆ
รหัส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 